อะไรอยู่ในกระเป๋ากางเกง
เศษกระดาษทิชชู่
ไม่ใช่ครับ
กระเป๋าตังค์
ไม่ใช่นะ
เงิน
ใกล้เคียงต่อครับ
ตู้เย็น
มีคนพกตู้เย็นอ่ะมี
ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องบางระมาดนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมวิ่งไล่จับกันนะครับ
จับได้แล้ว
ฝากผลงานเลยฝากผลงานก็ติดตามพวกเราได้2คนที่ช่องบุฟเฟ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ
มีช่องแยกด้วยช่องอะไรนะพี่
ใช่ช่อง MB Official ครับแล้วก็ช่องนัทโต้ง
โอเค
แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
เอากูมาทำไม
กี้อะไรนะ
วันนี้นะครับพวกเราอยู่ในคอนเทนต์อะไรอยู่ใน
Keyword
วันนี้นะฮะก็อยู่กับพี่ บอลแล้วก็พี่สมัครนะครับผม
คนนี้บอลครับคนนี้บอลครับพี่
ชี้ก็ผิดชี้ก็มั่วพูดก็ผิดจังหวะอะไรก็ไม่รู้
ใช่ครับ
เฮ้ยบางระมาดจะเหลือสักกี่
ไม่พี่ไม่เอาพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
แล้วบอกเลยนะรายการโคตรมาตรฐานต่างเลยเมื่อเช้าพูดเลยว่าเราถ่ายที่เวลาถ่ายกับยกกำลังทีมงานเต็มนั่ง
แน่นแน่นเลย
รู้เรื่องไปตัว ตากล้องตัวตัวหนึ่งถ่าย2คนอะไรก็ไม่รู้นี่ก็นั่งเล่นเกมแล้วมั้งน่ะ
ไม่ใช่เขาจับตา
EP แรกอะผมลงคอนเทนต์ไปใช่ไหมแล้วแบบคนบอกอยากให้พี่หมากกับพี่บอลมาเล่นด้วยจังเลยคงจะสนุก
เพิ่งถ่ายเมื่อเช้าเปล่า EP อย่านะอย่า
ไม่รู้ทันดิ
ก็คือเกมเนี่ยจะเล่นก็คือว่า ยังไงพี่หมี
อ้าวจะพูดทำไมล่ะ
อะไรอยู่ใน keyword เนี่ยนะครับก็คือมาอะไรเนี่ย
กติกาผู้เล่นจะต้องผลัดกันพูดหาคำ keyword ตามหมวดหมู่ที่ทางทีมงานกำหนดไว้ให้เจอภายในเวลาที่กำหนดโดยที่คำ keyword แต่ละคำจะมีคะแนนต่างกันและถ้าใครพูดคำซ้ำก็จะต้องออกจากเกมไปจบเกมใครได้คะแนนเยอะสุดจะเป็นผู้ชนะ
และ keyword ของรอบนี้คืออะไรครับพี่เปรม
อะไรอยู่ในกระเป๋ากางเกง
กระเป๋ากางเกงเริ่มจากก้านะครับวนมาทางนัดครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
จับเวลาด้วยเนี่ยเขาจับเวลาด้วยเนี่ยนาฬิกาใหม่ด้วยเพิ่งซื้อ
นี่ตั้งแต่มีแฟนแล้วมีรายการนี่ คือทำไมจะได้มีเวลาหรือว่าอะไร
5 4 3กุ้ง
เศษกระดาษทิชชู่
ไม่ใช่ครับ
กระเป๋าตังค์
ไม่ใช่นะ
เงิน
ใกล้เคียง
ทราย
สายเอาไปทำไม
ก็มันอยู่
เหรียญ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย นี่กูยังไว้อยู่
บินใบเสร็จ
ใกล้เคียงครับ
เฮ้ย
เช็ค
ไม่ใช่ครับ
ธนบัตร
ใกล้เคียงครับ
เฮ้ย อะไรวะใกล้เคียงกันกว่านี้อีกเหรอ
ธนบัตร
ของเขา
ธนบัตร
ธนบัตร
ตายเลยเหรอ
คำซ้ำไม่ได้
เอ้าไม่น่าเล่นมุกเลย
ไม่น่าเล่นมุกเลย
ไม่น่าเล่นมุกเลย
ตายเลย
ตายเลยนะ
ตายเลยเนี่ยเหม็นแล้วเนี่ยเน่าแล้ว
ไม่เร็วไปพี่
ไปต่อไปทางเดินครับ
พี่มาครับ
กุญแจรถ
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
กระเป๋าตังค์
เฮ้ย
สาม
ครับผมพูดกระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์
โอ้โห
รู้แล้วกูตายแล้ว
ไม่ต้องซ้ำศพขนาดนั้น
ริ้นกางเกงครับ
ไม่ใช่ครับ
บัตรธนาคาร
ไม่ใช่ครับ
ใบธรรมดาไม่มีอะไร
ไม่ใช่ครับ
สมุดบัญชี
ไม่ใช่ไว้
ในกระเป๋ากางเกง
เล่มใหญ่มากนะมึง
พกเสมอ
เหรียญครับ
เหรียญ
เหรียญไปแล้ว
เหรียญครับ
เจอไอ้เหี้ยออนได้ไหมล่ะ
โอ้โหเราจะไปตัดยังไง
กุญแจรถ
สามกุญแจรถ
กุญแจรถ
กุญแจรถผมตกไปแล้ว
ตายได้
ใกล้แล้วแบงค์ใกล้แล้ว
แบงค์ใกล้แล้วแต่ไม่ใช่แบงค์
ไม่ได้นะ
ได้
ไม่ใช่
อ๋อกูรู้แล้ว
เฮ้ย
ตู้เย็น
มีคนพกตู้เย็นอ่ะมี
ตู้เย็นมือถือเวลาผมร้อน
ไม่ใช่ครับ
ผ้าเช็ดหน้า
ไม่มีใครถูกนะครับ1คะแนนนะครับ keyword คือแบงค์50อันที่2นะครับ2คะแนนนะครับคูปอง
คูปองด้วย
มึงถามใครมาวะเนี่ย
ไม่ใจเย็นพี่
เบสออน
อันที่3นะครับยากสุดนะครับหมึกปากกาที่เลอะอยู่
โอ้ยอันนี้มีความถ้าตอบแค่หมึกปากกาได้ไหม
ได้อันนี้เราไม่คิด
ได้รู้แล้วมันมาตรงนี้
ทำนองนี้
อะไรง่ายๆคงไม่โผล่มาแล้วล่ะ
ใช่
และรอบแรกนะครับไม่มีใครได้คะแนนไปเลยครับผม ได้
ไม่เป็นไรฮะเรายังเล่นอีก100 กว่าข้อ
ใช่เล่นให้ปิ้น
เอาให้รั่วไปเลย
keyword คือ
อะไรอยู่ในบริเวณระเวียง
เฮ้ยทุกคน ระเวียงระเวียงว้าว
ให้หาข้างหน้าก็พอ จะให้กล้องหันไปได้แหมนี่จะอวดแฟนนะ
ไอ้เหี้ยอำจนตาย
อะไรอยู่ในบริเวณระเบียงนะครับถ้าพร้อมแล้ว
วนจากไหนครับ
วนจากหมีแล้วก็ไปทาง ไป
คราบน้ำฝน
ไม่มีครับ
กระถางต้นไม้
อ้าว
ใกล้เคียงครับ
เฮ้ยลงมาใกล้เคียงเหรอ
นกพิราบ
ใกล้เคียงมาก
เฮ้ยรู้แล้ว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 
กูไม่ได้ตอบแล้วดิเฮีย
โอ้รู้แล้ว
ที่เคลียร์บุรี
ติดบุหรี่แล้วอ่ะ
นี่
มันวางอยู่
ลังนก
3 คะแนน
ยากสุดเลย
ของอะไรคือสกอตหรือของแบรนด์
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่รังนกจริงๆพี่
ตะไคร่น้ำ
ไม่มีครับ
ตู้เย็น
ไม่มี
ต้นไม้
ใกล้เคียงครับ
อุ้ยใกล้เคียงแล้วอ่ะ
ผมว่าตะบอง
เครื่องซักผ้า
ไม่มีครับ
คน
ไม่มีครับ
แล้ว
ไม่มีคนมาตรงนั้นอ่ะ
อ๋อแสดงว่าโล่งแสดงว่าโล่ง
แคคตัส ปกติตอนนี้เขาฮิตเอาแคคตัสเลี้ยงกันตรงระเบียง
ถ้าหล่นมาใส่หัวคนอื่นอ่ะ
นกกระบองเพชร
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน เหลือข้อ2คะแนนนะครับ
คุณครู
ใครอ่ะ
คุณครู
เขาบอกไม่มีคน
อ้าวคุณครูไงพี่เพลง Tattoo Colour ไม่เคยฟังเหรอเธอบอกฉันให้ตั้งใจเรียนอยู่ที่ระเบียงนั่นน่ะ
ร้องไง
ข้ามเลย
ไปต่อด้วยโอ้
ฝุ่น
ไม่ใช่ครับ
ไม้ถูพื้น
ไม่ใช่ครับ
อะไรวะ
หมดเวลาครับ
โอ้ย
แล้วไงให้ตอบคนละ
คนละคำตอบเริ่มที่พี่หมากครับส่วนใหญ่วางบนพื้นและใช้แล้ว
น้ำยาถูพื้น
ไม่ใช่ครับพี่บอลครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ถังขยะ
ไม่ใช่ครับ
ถุงขยะ
ไม่ใช่ครับ
ผ้าเปียกที่ใช้แล้วไง
ไม่ใช่ครับ
ผ้าคีริ้ว
ไม่ใช่ครับ
ที่ตักขยะที่ตักผง
ผิดครับ2คะแนนคือขวดเบียร์
ครับพี่หมากกับพี่บอลเขาไม่ได้กิน
เอาดินี่ฟังสิ
ผมบอกบุหรี่ปุ๊บบอกเฮ้ยติดบุหรี่ซะแล้ว
นี่
ติดเบียร์ซะแล้ว
ติดเบียร์ซะแล้วขี้เมาติดเบียร์อะไรอวดแฟน
อดแฟนไม่ได้ติดเบียร์ติดเมียซะแล้ว
โอ้นี่เขาคำของคนนี้ได้
รอบนี้นะครับนัดได้ไป
อะไรตีตื้นได้อีก 97 ข้อ
ต้องลองนึกว่าเขาเป็นคนประเภทไหนอันนี้คือเบสจากเขาไงมันต้องแบบ
กูอยากจะไปดูบ้านมึง
พี่สมัคร
อะไรอยู่ในคาเฟ่
เพราะว่าอะไรอยู่ในครกเริ่มจากพี่สมัครเลยนะแล้วก็วนไปทางป๋า
กระเทียม
ไม่มีครับ
พริก
ใกล้เคียงครับ
เฮ้ย
เศษปูน
คือทำไมมัน
ตามแรงตามแรง
เศษปูนใกล้เคียง
เฮ้ยไอ้
มันก็เศษครกอะอะไรนั่นน่ะ
กระเบื้อง
อะไรอ่ะเราไปลองครกเหรอเฮีย
ครกนะไม่ใช่ครับ
พริกขี้หนู
ใกล้เคียงครับ
เฮ้ยอ๋อรู้แล้วผมรู้แล้ว
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
น้ำพริกปลาทู
ไม่ใช่ครับสองอย่างแรกเลยจุดเริ่มต้นมาแล้วแต่ยังไม่เสร็จเอางี้ดีกว่า
อ๋อรู้แล้ว
ทำมาแล้วรอรถ
รอรถ
ไอ้เหี้ยก็ทำมาแล้วมันยังไม่ได้ใส่มันก็ไม่เสร็จไง
ถูกนะผมมีเหตุผลผมให้อันนี้ผมให้
พริกเผา
ใกล้เคียงครับ
พริกหยวก
ใกล้เคียงครับ
เครื่องแกงเอ้ยต้องถูกแล้วแหละต้องอย่างนี้
ใกล้เคียงที่สุด
กูรู้แล้ว
พริกแกง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้ว
ต่อมานี่คือเป็นส่วนประกอบสำคัญในหลากหลายเมนูที่ทำมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้
เครื่องเคียง
ไม่ใช่
ผงชูรส
มันใกล้เคียงกับสิ่งนั้นแต่ยังไม่ใช่ครับ
รากผักชี
ใกล้เคียงเป็นที่สุดครับหมดเวลาครับ
อุ้ยผมรู้แล้ว
2 คะแนนคือความใกล้เคียงเป็นที่สุดของป๋า ส่วนอันที่ 3 ไม่ใช่แบบของกินเลย แต่อยู่ในครกนึกดีๆเริ่มที่หมีครับ
ตะไคร้
ใกล้เคียง
พริกไทยครับ
ใกล้เคียงเป็นที่สุดครับ
ผมขอตอบอันที่3เลยแล้วกัน
ครก ก็ครกอยู่ในครกครับ
ได้ครับพี่บอลครับ
มือครับ
อ๋อเอามือไปไว้ในครกเพราะต้องหยิบ
แบบคอยแบบ
มือป้องมือป้อง
ไม่อะไม่ถูกใจเขาอะ
สามเกลอ สามเกลอ
โอ้ยต้องเรียกว่าสามเกลอสามเกลอคืออะไรอะพี่
รากผักชีกระเทียมพริกไทย
นี่ใหม่นะใหม่
ผมตอบอีกข้อหนึ่งก็ยังถูกนะ
รอป๋าตอบก่อนไหมล่ะ
เขาตอบไปก่อน
ช้อน
อาวันดิไม่ใช่ผู้ช้อนมาเนี่ย
ข้อต่อไปเลย
3 คะแนนนะครับ ลายหิน
ลายหินบ้านผม
ผมใช้ครกไม้
ใช้ครกไม้ผมใช้ครกไอ้นี่ผมใช้ครกที่เป็นกระเบื้องเป็น
แล้วแต่เขา
อะไรเขาแสดงบ้านอยู่อ่างศิลา
อ๋อเขาไปชลบุรีว่ะเขาไปชลบุรีว่ะบ้านแฟนบ้านแฟน
อ๋อบ้านแฟน
อะไรอยู่ตรงไหนอะแถวหาดวอนปะเนี่ย
ศรีราชาศรีราชา
ศรีราชาเอ้ยซอสพริกซอสพริก
ซอสพริก
เผ็ดแซ่บซี้ดเชียว
ข้อที่ 4อันนี้พี่บอล ถนัดมาก อะไรอยู่ในเครื่องซักผ้าหมายถึงช่องซักนะฮะช่องซัก
ถังซักถังซัก
อะไรอยู่ในถังซักผ้า
ตัดพวกผงซักฟอกอะไรไปเลยกูว่า
ถ้าพร้อมแล้วพี่บอลเริ่มครับ
แบงค์50
ไม่ใช่ครับ
มันออกจากกระเป๋านะ
มัน
ออกจากกระเป๋านะ
แน่นอนเงิน
ใกล้เคียงเป็นที่สุดครับ
เหรียญเหรียญ
1 คะแนน
ไล่จากแบงค์เงินเหรียญโอ้โห
สะโคบสะโคบ
ขนแมว
ไม่ใช่ครับผมไม่เลี้ยงแมว
อ๋อนี่ดูบ้านเขาหน่อยดูบ้านเขาหน่อย
แฟนไม่ชอบแมว
แปรงสีฟัน
เอาไปไว้ทำไมเล่า
ก้อนดักขน
ไม่ใช่ครับ
หูฟัง
2 คะแนนครับ
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
พี่โคตรโหดอ่ะ
ไม่คือผมแค่คิดว่าเขาเป็นคนเทคโนโลยี แล้วช่วงนี้ติดแฟนต้องคอบ่อยต้องโทรบ่อยแล้วเขาบอกเขาไม่ชอบแมวเผลอๆชอบหนู ก็เลยต้องติดหูฟังหูฟังเลยอยู่ในผ้า
อย่าพูดเยอะครับเวลาเดินครับเชิญนะครับ
กางเกงใน
กางเกงยีน
ไม่ใช่ครับ
ถุงเท้า
ไม่ใช่ครับ
แมว
เขาไม่เลี้ยงแมว
นาฬิกา
ไม่ใช่ครับ
ผมเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
โห จังหวะชะโงกไปอะทุกคนเห็นหมด
ฝาถัง
รู้แล้วผมรู้แล้ว
กระจก
ไม่ใช่ครับ
เปิดปุ๊บ
เศษฝุ่น
เปิดปุ๊บ
ถังซักครับ ถังซักครับ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้ตอบเดี๋ยวได้ตอบเดี๋ยวได้ตอบ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยมันไม่มี react
ถังซักครับ
กว้างไหมครับ
วาย
ฟอง
โอ้อันนี้ไม่เกี่ยวเลยถังซักอะใกล้เคียงละแต่ให้ scope ลงมาอีกนิดนึง
คุณชะโงกเข้าไปแล้วเจอเลย
ช่องเทน้ำครับ
ช่องเทน้ำมันอยู่ข้างบนไม่ใช่
ยางขอบมันอะ
อะไรเชือกนั้นแต่ยังไม่ใช่
สแตนเลสเหล็ก
ใกล้เคียงไปที่สุด
อ๋อรู้แล้ว
นี่ไงตัวข้างในอ่ะไอ้ตัวลูกข้างถังข้างในอ่ะ ครับ
ไม่ใช่ครับ และ3คะแนนนะครับคือ รู
เฮ้ย รู้ก็จริง ไม่มี
ครับผมเพิ่งจะคิดว่ารู
และคนชนะนะครับ นัด5คะแนน
แต่ถ้าเอาตรงๆนะเรามาใหม่เราก็ไม่แพ้
อยู่มานานแล้วนะยังไม่ได้ไปดีๆอ่ะ
ได้ดีๆเลย ไอ้เหี้ย
ต้องใจเดาใจเขาอ่ะ
เดี๋ยวรายการจบแล้ว
จบแล้ว
แค่นี้
ก็ผมบอกแล้วมาพักผ่อนอันเนี้ย
พวกกูเยี่ยวกันยังนานวันนี้นะ
เดี๋ยวคราวหน้าให้พี่บอลเป็นคนใบ้บ้าง
ไม่ถูกหรอกเชื่อกูเลย
ไม่ใช่ว่าไม่ถูกโจทย์นะไม่ถูกใจมือ
ผมบอกเลยว่าอะไรอยู่ในใจนี่ ไปเรื่อยอะไรเนี่ย ไปเรื่อยเราก็ได้รู้แล้วว่าแฟนเขาอยู่ที่ไหน
ใช่
แล้วก็เป็นคนยังไง
ไม่สนใจโจทย์เลยเหรอ
มึงโจทย์กูเลย สนใจเลยแหละ
สนใจเลยแหละ
อันนี้ดี
แล้ววันนี้นะวันเกิดพี่บอล Happy birthday
เค้กมาครับ
เป่าเป่า
ขอพรก่อน
ไอ้บอลเทียนจะดับบอลเทียนจะดับเพราะว่าเทียนเมื่อย เทียนเมื่อยเค้กเมื่อยด้วยเฮียหลายโล
โอ้ย ยาว
ขอพรเขาจะเอาเป็นสิทธิ์ของผมไหมผมขอพร แล้วเทพมันคือมันเยอะไงไหนจะเทพสามตามาโดนใจ
แป๊ะแป๊ะเรื่อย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 แป๊ะแป๊ะเรื่อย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 
เกม3 นาทีที่เหลือไอ้นี่มาเลยมุก
ฝากนะครับฝาก
ครับไปอ่ะ
ก็ติดตามพวกเรานะครับ
ครับ
ด้วยกันแก๊งเพื่อนก็คือที่ช่อง buffetchannel นะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่องส่วนตัว Walk Lifestyle
ครับ
นะครับผมก็คือช่อง MB Official
ครับผม
แล้วสมัครช่อง
ประมาณนี้ครับ เอาไป ไม่ใช่
ฝาก
ผมก็ฝากช่องด้วยนะครับช่อง
ไม่มี
โอเค
ใครจะแก้มึงไว้
ฝากช่องนัดโต้งด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม
แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเราจะไปเล่นกับบุฟเฟ่ด้วยนี่เป็นการกดดันพูดพี่เขาแล้ว
ใช่ครับ
เขาไม่ยอมให้คิวเรามาทีครับ
มาๆแล้วพายนั่นมาด้วยนะ
คือจริง
อ๋ออยากได้เหรอ
พี่ไปถูกใจ
โจทย์
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
พายโจทย์มาด้วย
ได้เลย
พี่ไปถูกใจแล้ว
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบางระมาดด้วยนะครับ
บางระมาดนะครับผม
บางระมาด บางระมาดบางระมาดบางระมาด